สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องท่าน ตอนนี้ หกโมงครึ่งครับ มาถึงหมายแล้ว หมายแถวข้างถนนเนี่ยครับ มีน้าเขานั่งอยู่ ตรงโน้นเมื่อกี้เดินไปเจอเขาก็เลยขยับมาข้างใน เขาล่องเข้ามาจาก คลองใหญ่ คลองใหญ่ตรงนู้นครับ คลองใหญ่ที่เคยยิง นี่ครับผมสภาพหมาย มาลุ้นกันครับ โอเคครับผม มีตัวโตอยู่ครับแต่อยู่ลึกมาก โอ้ โดนครับโดน โอ้นัดแรกเลย เกือบข้ามหลังเลย โอ้มีไซส์อยู่ตัวนี้ โอ้ได้รุ่นนี้ก็โอเคนะครับนี่ โอ้ แจ๋ว ไม่ต้องใหญ่มากมายหรอก สามสี่ขีดนี่ก็สวยแล้วครับนี่ เดี๋ยวครับ เกือบข้ามครับ ขนาดยิงเผื่อไปเป็นสิบเซนนะ เดี๋ยวผมเก็บปลาครับ แต้มสวยๆเลย มาแล้วครับแต้มแรกแต้มแรก ตัวแรกแห้งหมานครับผม โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาครับแต้มสวยๆเลย รุ่นสองตัวโลนี่แหละ โอเคผม อืม โดนครับโดนนัดที่สอง เอ้ยหลุด โหว่าแล้ว โอ้ ว่าแล้ว มีแต่หญ้า หลุดไปแล้ว ใหญ่มาก ไปยังไง ติดกิ่งไม้ ไม่โดนครับ ขวางกิ่งนี้ มันจะหักกิ่งนี้ออกกันเยอะ โอเค ก็เป็นอย่างนี้ ไม่ต้องพูดมากเลย มาแดงแป๊ดแล้วก็หาย ไหนนอ หนึ่งตัวหนึ่ง อุ้ยโดนแล้วครับ โดนตัวโตแล้ว แดงแป๊ดเลย แดงแป๊ดเลย โอ้ แจ๋วครับตอนนี้ โอ้โห ไซโลเลยครับ มายังไง มายังไงก่อน นี่ครับ ถ้าไม่โลก็เกือบโลครับ โอ้ แดงแป๊ดแต้มสวยๆแล้วครับ แต้มที่สองหลุดไป หลุดไปตัวนะเมื่อกี้ ตอนนี้มาแล้วครับ แจ๋ว เก็บปลาครับผม โอ้ เกือบโลเป็นโลแล้วครับเนี่ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มีหลุมเหรอ โอ้ย หลุมแล้วเนาะ มันจะขึ้นเลยเนาะ รุ่นเดียวก็ได้เมื่อกี้เลยครับ แดงแป๊ดเลย เห็นไอ้ช่อนเราจะยิงไอ้ช่อนหน่อย เขาลอยมานี่ ดูดิ มาอย่างลึกอ่ะ โอ้ยิงก็ยิงไม่ได้เลยนี่ นี่หลุมแน่เลย ไปแล้วครับออกไปโน่นละ ไม่ยอมเข้ามานี่ เขาเขาออกเขาออกอยู่เนี่ย ไปนู่นอีกแล้ว เอ้ย ยิงสุ่มเหรอ โดนหรือเปล่าไม่รู้ ไม่โดนหรอก ลึกจัด ออกเข้าออก ไปโลเลยครับ โอ้เสียดาย มันมาข้างในเนี่ย ยิงไล่ปลาหรือเปล่าไม่รู้ ใช้ยางอ่อนมากเลยครับ น่าจะมองแวบไปแวบมาอยู่เนี่ย โอ้ แล้วล่องลึกซะด้วย แวบเข้าแวบออก เก็บสมุนมาก่อนแล้วกัน ตรงไหนวะ เออนี่ไงนี่ไง โอ้ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ตัวแดงๆครับตัวที่สองครับ มา มาลูกมา เนี่ยเนี่ยเนี่ย อย่าให้เห็น อย่าให้เห็น ตัวที่สอง มาแล้วครับไซโลตัวที่สอง เนี่ย โอ้ แจ๋วเลย แจ๋วเลยเกือบข้ามครับ นี่ครับผม ตัวที่สองครับ ไซโล สวยแล้วครับ อู้ นี่ครับ เอ้ย ตัวที่สองตัวที่สามแล้ว นี่แต้มสามครับผม ไซโลครับแจ๋ว กับไม้ข้างถนนครับ ไม่ทันถ่าย <laughs> กำลังมืออยู่ หันไปช่อนล่องมาพอดี น็อกเลย โอ้ติดหญ้าเลย ติดครับ ตาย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  ติดอยู่นู่นอ่ะ เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้ว ขากลับค่อยเอาครับ ติดอะ นู่นครับติดอยู่นู่นครับ จะซ้ำขึ้นมาเลย ซ้ำตัวปลาขึ้นมาเลย ลองดูครับ ซ้ำดู โอ้รอดอีก ทำไป นี่เด็ก นี่ เศษ มันดองติดอยู่ตรงนี้ กิ่งไม้เขาตัด ข้างถนนนะฮะลง ต่ำไปนิดนึง เอามาเอามา อีกรอบอีกรอบ ตื่นหมดปลาตื่นหมด เดี๋ยวยังเช้าอยู่เพิ่งจะเก้าโมง ได้ทั้งวัน ว่าจะเลาะไม่เลาะละนั่งนี่ทั้งวันใกล้บ้าน มา โดนแล้วครับ ติดพุ่มเดียวกันด้วย ติดพุ่มเดียวกันด้วย มา เอาปลามาก่อนครับดอกขาดปล่อยมัน ใช้ดีอยู่นะ กระบอกนิ้วครึ่ง มาสามสี่ขีดอยู่ครับ แจ๋ว นี่ปลาช่อน แต้มที่สี่ครับ เอาผมไปเก็บปลาครับผม ไม่ทีปลาเล็กแต่กระเจิง อืม โดนแล้วครับ ติดอยู่นะ วิ่งขึ้นไปยังไง นู่นปลาติดอยู่นู่นครับ ซ้ำเอาดีกว่า จะได้ปลา ซ้ำอีกแล้ว นู่นครับ มีแต่กิ่งมงกิ่งไม้อะยิงทีก็ต้อง เอ้าดอกขาด ซ้ำมาปลาครับ ดอกขาดไปอันนึงแล้ว โดนยังไง มันจะโดน ขาดพอดีขาดจากนั้นพอดี โอ้ นี่ครับ ตัวนี้ ปลาเกลือครับ เดี๋ยวผมเก็บปลาครับ เฮ้ย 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 มีช่อนแอบจิบ ไม่โดนหรอก ข้ามหัว อือหือ ขาด แน่นอนเลย ขาด มาแล้วครับผม คลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้แหละครับ เฝ้าไอ้ปลานิลหลุมตอนนี้ ไม่ได้ยิงสักทีมันไวครับ ขึ้นมาลงขึ้นมาแล้วก็ลง ฝนลงเม็ดแล้วครับผม ไปครับโอ้ยมืดมาเลยมืดตึ๊บเลย นี่ผลงานเดี๋ยวไปสรุปให้ดูตรงศาลานะครับ ออกไปอีกไกลอยู่ฝนตกแล้วครับ โอเคผม ครับลงมาจากต้นแล้ว ฝนตกครับ ของลงมาแล้ว สรุปผลงานให้ดูครับผม ได้กี่แต้ม โอ้ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ สี่แบนกับอีกหนึ่งกลมครับผม สวยๆเลยครับมีไซส์โลอยู่สองตัวครับ อันนี้น่าจะ สี่ขีดห้าขีดครับผม ครับกับไม้ข้างทางครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับมีโอกาสเดี๋ยวมาทำคลิปนี้ดูใหม่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม นานๆจะได้ออกคลิปที จะได้ออกหมายทำคลิปทีครับ เบื่อกันเด้อ โอเคครับสวัสดีครับ